TG Angel
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ทีจีเจ้าเบียร์ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับการแนะนำ promotion สุดเจ๋งประจำเดือนเมษายนของเกม Tales Runner ค่ะ Birthday ทั้งทีรับรองไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลย เติมเงินครบ 1,000 บาทรับไปเลย ไอเทมมังกรแดงอสูรครบเซ็ตทั้งหัว ชุดถุงมือรองเท้าและปีก ระยะเวลา 30 วัน ยังไม่หมดเท่านั้น ยังมีสัตว์เลี้ยงมังกรอัคคี 30 วัน และเสื้อลายดอกเย็นฉ่ำทั้งชายและหญิง เอาไปใส่เล่นน้ำต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ร้อนๆแบบนี้กันเลย และเพื่อเป็นการฉลองวันเกิดครบรอบ 6 ปีของ Tales Runner ยังไม่หมดแค่นี้จ้า พบกับโชคชั้นที่ 2 เติมเงินภายในวันที่ 1 ถึง 30 เมษายนนี้ รับไปเลย เงินในเกม 2 เท่าสำหรับน้องๆที่เติมเงินครบทุก 1,000 บาท จะได้รับคูปองพิเศษ เพื่อลุ้นรับ Samsung Galaxy Tab 2 10.1 ความจุ 16 กิกจำนวน 1 รางวัลอีกด้วย โอ้โห บอกตรง promotion Tales Runner เดือนนี้ป๋าสุดๆไปเลย อย่างนี้ไม่เติมไม่ได้แล้วนะ อย่าช้านะคะ promotion ดีๆ แบบเนี้ยมีเฉพาะแค่ 1-30 เมษายนเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครฟังเบียร์ไม่ทันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.talesrunner.in.th ค่ะ ส่วนจะมีอะไรเจ๋งๆ มาอัปเดต รอติดตามชมกันด้วยนะ ไปก่อนล่ะ บายคิโรมิ
TG Angel.